นิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งท้องผูก เรื่องมลฤดีทองกลอย ภาพชาตรีศรีพลแผ้ว กุ๋งกิ๋งหนูน้อยหน้าใส ช่างมีน้ำใจโอบอ้อมอารี กุ๋งกิ๋งหนูน้อยตัวกลม ใครต่างชื่นชมว่าเป็นเด็กดี กุ๋งกิ๋งชอบกินอาหาร ทั้งคาวทั้งหวาน อาหารมากมี ไก่ย่างก๋วยเตี๋ยวไอศกรีม กุ๋งกิ๋งได้ชิม อ้ำ อร่อยดี ยกเว้นผักผลไม้ กุ๋งกิ๋งโวยวาย เอาแต่ร้องยี่ ร้องไห้ส่ายหน้าท่าเดียว ยิ่งผักใบเขียว เคี้ยวแล้วขมปี๋ ผลไม้ก็เปรี้ยวเข็ดฟัน ไม่เห็นหวานมันเหมือนขนมเลยนี่ กุ๋งกิ๋งแอบคายผักทิ้ง ไม่ชอบจริงๆ จะทำไงดี จนแม่แสนเอือมระอา กุ๋งกิ๋งลูกจ๋า กินผักบ้างสิ ไม่อร่อย ไม่เอา ไม่ชอบ ทั้งขู่ทั้งปลอบ ไม่กินสักที วันหนึ่งกุ๋งกิ๋งปวดท้อง ได้แต่นั่งร้องครางดังอี๋อี๋ ท้องอืดอึดอัดเกินไป กุ๋งกิ๋งกลุ้มใจ ทำยังไงดี เข้าห้องน้ำออกแรงรีบเบ่ง ขาสั่นนั่งเกร็ง ตัวแข็งกับที่ อืดอืด หน้าแดงปนเขียว กัดฟันแน่นเชียว ปากเบี้ยวตาหยี ยิ่งเบ่งเต็มแรงเท่าไร ไม่รู้ทำไมไม่ออกสักที ก๊อกก๊อก แม่เคาะประตู ทำอะไรอยู่ถึงนานอย่างนี้ แม่ขา หนูอึไม่ออก กุ๋งกิ๋งร้องบอกให้แม่ช่วยที แม่รีบเดินเข้าไปหา โอ้โอ ลูกจ๋า ไม่เป็นไรคนดี ปวดท้อง ท้องอืด ท้องผูก ก็เป็นเพราะลูกไม่กินผักน่ะสิ พืชผักประโยชน์หลากหลาย วิตามินมากมาย เกลือแร่มากมี กากใยในผักผลไม้ ช่วยให้ขับถ่ายสะดวกคล่องดี นอกจากผลไม้และผัก หนูต้องรู้จักดูแลถ้วนถี่ ดื่มน้ำ ออกกำลังกาย ฝึกการขับถ่ายเป็นเวลาให้ดี ก่อนเดินออกจากห้องน้ำ หนูต้องจดจำล้างมือทุกที เชื่อฟังสิ่งที่แม่บอก หนูจะอึออกไม่ทรมานอย่างนี้ กุ๋งกิ๋งปรับเปลี่ยนนิสัย กินผักผลไม้ทุกอย่างที่มี กินง่ายถ่ายคล่องแล้วล่ะ ไม่ต้องเอะอะร้องครางอีอี ขับถ่ายเป็นเวลาทุกวัน ตื่นเช้าแปรงฟันนั่งส้วมทันที สบายท้องไม่ต้องร้องไห้ อึออกง่ายง่าย อารมณ์ดีดี